สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูค่ะ นะคะ เป็นประจำทุกวันทำนายดวงโดยรวม พี่น้องนำแนวทางดีๆไปปรับใช้นะคะ พี่น้องค่ะนะ มันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องนะคะ บางท่าน เพราะว่าเราทำนายดวงโดยรวมนะคะ ใครที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทัก ID Line มานะคะ พี่น้องค่ะน่าจะชัดเจนกว่านะคะ เอาเป็นแบบนั้นกัน และก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่อุดหนุนในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ ด้วยดีเสมอมาในผลิตภัณฑ์นะคะเช่าบูชากันมาเพื่อทำบุญร่วมกันนะคะ สนับสนุนช่องกันมานะคะ เพื่อที่จะทำบุญร่วมกันนะคะ อันนี้ก็ขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็พี่น้องนะคะที่เช่าบูชาแป้งดีเศรษฐีโชค แป้งค้าขายดีมีโชคลาภนะคะ ก็รีวิวกลับมาขอบคุณมากมายนะคะ บอกว่าตั้งแต่ได้แป้งมานะคะ ก็ขายของดีขึ้นนะคะ ขายของดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็น ไปในทางที่ดีนะคะ ก็คือมีพลังทางบวกเข้ามาในหลายๆเรื่อง อันนั้นก็ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ในสิ่งดีๆที่เราได้เช่าบูชาไปนะคะ ก็จะให้คุณนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะพี่น้อง มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนบ้างเนี่ย นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยป้าหมอคิดว่าน่าจะโอเค น่าจะโอเคอยู่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ ก็ขึ้นไพ่ นะตัวตนนะคะพี่น้องค่ะก็จะเป็นในหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ชัตริกขึ้น นะคะ แล้วก็ไพ่หมอดูขึ้นนะคะ The High Priestess พี่น้องวันอาทิตย์ขาในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ย เกิดว่ามีพันธสัญญา มีในส่วนของเรื่องของกฎหมายเข้ามาพี่น้องต้องนะคะ อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะ พี่น้องนะ เพราะว่าเราจะเสียเปรียบได้ ด้วยความที่พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ เขาเรียกว่ามี ความคิด มีพรสวรรค์ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้ถ้ามีในเรื่องของกฎหมายมีพันธสัญญาเนี่ยป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์ไม่เสียเปรียบนะ สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ภัยทักก็คือมีเงินเข้ามาแต่ก็จะต้องใช้ไป เนื่องจากว่ามีพันธะมีภาระนะคะ อย่างเช่นอย่างบอกก็คือเรื่องของรถราของเรานะคะ ในตัวนี้เช่นมีรถ นะคะ ที่เราใช้ประจำอาจจะงองแงซ่อมเขาเนี่ยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะก็คือได้เงินมาก็จะต้องใช้ในส่วนของทรัพย์สินที่เสียหายนะคะ หรืออย่าง ผ่อนรถผ่อนราผ่อนค่างวดรถนี่อย่างนี้นะคะพันธสัญญาถ้ามีพันธสัญญานะคะมีการ ผิดสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของ ทรัพย์สินหรือภาระของเราในวันพรุ่งนี้ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์น่าสามารถที่จะจัดการได้แก้ไขได้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ก็ถือว่า ไพ่ออกมาดีค่ะพี่น้องขาเนาะในวันพรุ่งนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลค่ะ สำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าดีค่ะพี่น้องค่ะขอให้เรามีสตินะคะปัญญาก็จะเกิดนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะก็ยังคงที่จะถือไม้เท้าอยู่นะคะยังคงที่จะประกอบกิจการการงานยังคงที่จะเป็นแม่ทัพแม่กองนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะในลักษณะของไพ่ราชินีถือ ไม้เท้าและในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะยุ่งงานดูว่าจะมีความขัดแย้งกับบริวารไม่ได้ดั่งใจนะคะลูกน้องในส่วนของเพื่อนร่วมงานโชว์ในเรื่องของการงานดีนะคะงานคิดที่จะทำโครงการใหม่คิดที่จะ ทำต่อไปนี้พี่น้องวันจันทร์ทำได้เลยนะคะเพราะว่าดูว่าจะดีตอบโจทย์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแน่อย่างนี้นะ ฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ค่ะในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นมากนะคะและก็ไพ่ทักดีมากนะคะพบทางออกทางสว่างนะคะประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งที่เรา คิดเอาไว้ก็คือเรื่องของว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานโชคลาภถ้าขึ้นเดือดซันนั้นพี่น้องวันจันทร์สบายใจได้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ รอดและก็รอดอย่างดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ดีมากเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารก่อนหน้านี้ก็รับผิดรับชอบแทนผู้อื่นนะคะห้าดาบขึ้นนี่นะและก็ในส่วนของครอบครัวดีนะก็ยังคงที่จะได้รับการ สนับสนุนนะคะในส่วนของครอบครัวอยู่ช่วยเหลือในทุกเรื่อง ในวันพรุ่งนี้ก็มีลังเลสงสัยนะคะ ที่จะตัดสินใจ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารค่ะตัดสินใจให้ดีนะคะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ลงมือทำมันให้ดีไพ่ทักก็ถือว่าดีค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ถึงเวลาที่พี่น้องวันอังคารจะตัดสินและเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าพี่น้องวันอังคารประพฤติดีประพฤติชอบสัมมาอาชีพ เทวดาเป่าแตรให้พี่น้องผ่านนะคะปัญหาอุปสรรค ให้พี่น้องพบกับความสำเร็จในวันพรุ่งนี้นะคะก็เท่ากับว่าสิ้นสุดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในบางเรื่องละค่ะแล้วก็พี่น้องวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะไปทำบุญให้ทาน นะคะ บริจาคทานนะคะอย่างเบาๆก็บริจาคเลือดนะคะ บริจาคสิ่งของในสิ่งที่เรามีอยู่ในตัวนะคะ ถวายโลงศพนะคะผ้าห่อศพอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลกับพี่น้องวันอังคารค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเอาละค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธ กลางวันบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันว่าไงคะ บางท่านก็ นะอาจจะออกเดินทางออกนอกพื้นที่ไป นะคะไปทำกิจทำการนะคะประสานงานเรื่องอะไรก็ไม่แน่ใจหรือจำเป็นที่จะต้องออกนอกพื้นที่ทำงาน นะคะ ต่างจังหวัดไกลๆหรืออย่างไรก็ไปเลยไม่ต้องกังวลนะคะแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีละค่ะนะขึ้นThe Emperor นะคะ ส่วนในเรื่องการงานก็ยังคงที่จะทำงานหนักๆลุยๆเจ้าของกิจการก็ยังคงที่จะหนักอยู่ส่วนที่วิเศษสุดก็คือในวันพรุ่งนี้จะมีเงินเข้ามาใครรอเงินอยู่ก็จะมีเงินสดๆเข้ามือละค่ะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้เนาะนี่ ฉะนั้นแล้วเรื่องเงินดีมากนะคะเรื่องของบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ ยังคงให้ความช่วยเหลือพี่น้องวัน พุธกลางวันเป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะสำหรับพุธกลางคืนเล็งเงินอยู่นะคะ เงินนะคะ มีอยู่จริงกองอยู่ข้างหน้าใครที่ได้ลงทุนนะคะทำอะไรก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะนะแล้วก็ยังคงมีคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์พี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีมีโอกาสเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะไปไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ในไพ่ The Chariot นะคะและในวันพรุ่งนี้เงินดีมากนะคะคือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะนี่ราชินีเหรียญนะ แล้วก็เล็งเงินอยู่ก็จะมีเงินกองอยู่อย่างที่บอกนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ การเงินตั้งดีขึ้นค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่อนข้างที่จะขี้เหนียวเงินนะคะเริ่มที่จะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนแล้ว และก็ นะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็ถ้ามีพันธะก็จะต้อง ใช้เขาอะค่ะพี่น้องขาเนาะสำหรับ6เหรียญแต่ยังคงมีเครดิตอยู่ยังคงจัดการเรื่องของการเงินได้นะคะยังคงจัดการเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีจ้าพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะแล้วก็เดินทางประสานงานติดต่อเจรจา เรื่องของการงานเรื่องของลูกค้านะคะสำเร็จละค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะใครขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสที่จะผ่านนะคะจากพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ถือว่าดีอีกหนึ่งวันค่ะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะปัญหาต่างๆเริ่มที่จะคลี่คลายเริ่มที่จะจัดการได้แก้ไขได้เพียงแต่ว่าบางเรื่องนั้นต้องใช้เวลานะคะใช้เวลานิดหนึ่งค่อยๆที่จะดีขึ้นแล้วนะคะโชคดีในเรื่องของบริวารคนในครอบครัวโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่อง มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะคะในที่อยู่อาศัยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นบางท่านก็มีการปรับในเรื่องของ นะคะหน้าที่การงานแต่ว่าก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะดีกว่าเดิม ส่วนเรื่องของการเงินก็ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะสำหรับบางท่านเนาะแต่ว่าเงินไม่ขาดมือละค่ะนะมีหมุนเข้ามาให้พี่น้องวันศุกร์ได้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ตอนนี้ก็จะหวังในเรื่องของการให้มีเงินเหลือเก็บก็ยังก่อนนะคะพี่น้องค่ะเนาะให้เราได้หมุนเงินคล่องก่อนนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะค้าขายดี นะคะติดต่อเจรจาสำเร็จนะคะมีข่าวดี นะคะดวงพลิกไปในทางที่ดีปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันเสาร์ละคะในวันพรุ่งนี้โชคดีในเรื่องทุนทรัพย์นะคะบางเรื่องบางอย่างก็จะต้องใช้เวลาเหมือนกันต้องรอนะคะแต่ว่าประสบความสำเร็จในทุกเรื่องแน่นะคะ โชคดีในเรื่องของคนรักโชคดีในเรื่องของคู่รักโชคดีในเรื่องของบุตรบริวารโชคดีในเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีโชคดีในเรื่องของหุ้นส่วนล่ะคะพี่น้องวันเสาร์อะค่ะเนาะทุนทรัพย์ก็โอเคขึ้นการงานก็โอเคขึ้นโอเคขึ้นทุกเรื่องเลยค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ถือว่าแจ่มแจ่มมากๆค่ะนะโอเคดีค่ะ ฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงละค่ะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยค่ะสวัสดีค่ะ